เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของม้าอรนภากฤษฎีเมื่อพิธีกรชื่อดังอ้วนรีเทิร์นได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจกับม้าอรนภาโดยระบุว่าคุณแม่ของม้าคือคุณแม่ประมวลแสงสาธรแห่งห่อหมกแม่คุณม้าอรนภาได้เสียชีวิตแล้วเป็นข่าวเศร้าอีกครั้งเมื่อพิธีกรชื่อดังอ้วนรีเทิร์นได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจกับม้าอรนภากฤษฎีนางแบบและพิธีกรชื่อดังโดยระบุว่าคุณแม่ของม้าคือคุณแม่ประมวลแสงสาธรได้เสียชีวิตแล้วในวันนี้วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอแสดงความเสียใจกับพี่ม้าด้วยค่ะกราบลาคุณแม่ค่ะในขณะที่โซเชียลของม้าอรนภาก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆแต่มีเพื่อนๆเข้าไปโพสต์แสดงความเสียใจกับพี่ม้ากันเป็นจำนวนมากย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อนภายหลังจากที่ม้าอรนภากฤษฎีได้โพสต์ข้อความเชิงวิจารณ์ด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสมทำให้ถูกปลดและขอลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ไปสามรายการก็เลยทำให้ม้าอรนภามีเวลาว่างมาช่วยคุณแม่ทำห่อหมกปลาช่อนขายกับร้านที่ชื่อว่าห่อหมกแม่คุณม้าอรนภาซึ่งก็สร้างรายได้ช่วงที่ไม่มีงานและมีเวลาอยู่ใกล้ชิดดูแลคุณแม่อีกด้วยที่ม้าเคยเล่าให้ฟังว่าแม่ทำห่อหมกมาตั้งสี่สิบปีแล้ว พิถีพิถันแม้กระทั่งการเลือกปลาช่อนการแร่เนื้อปลาแม่จะทำโดยที่ไม่มีก้างเลยนะเอาที่ถอนคิ้วมาคอยดึงก้างออกซะด้วยซ้ำไม่คาวน้ำพริกก็ตำเองมะพร้าวพี่ก็ต้องคั้นกันสดๆเลยประณีตมากกว่าจะได้กว่าจะกวนในหม้อดินแล้วก็ต้องขึ้นเป็นวุ้นมันถึงจะสามารถเอาไปห่อได้ห่อหมกแม่คุณม้าอรนภาตั้งอยู่ที่ถนนเจริญรัตน์หน้าร้านเสริมสวยพนิษนาถใกล้ธนาคารกสิกรไทยย่านวงเวียนใหญ่แขวงและเขตคลองสานกรุงเทพมหานครโดยคุณแม่ประมวลแสงสาธรที่จะมีอายุครบหนึ่งร้อยปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้แล้วมารดาของม้าอรนภาเป็นคนลงมือทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่แล่ปลาโขลกน้ำพริกไปถึงกวนห่อหมกโดยข้อมูลจากนิตยสาร Health and Cuisine เคยระบุว่าสูตรที่คุณแม่นำมาทำนั้นสืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เคยรับใช้เจ้านายในวังหลังสมัยเจ้าพระยารัตนพิมพาภิบาลหม่อมราชวงศ์สวัสดีอิสรางกูลมีจุดเด่นที่เนื้อสัมผัสเนียนเบาแบบชาววังโบราณลูกค้าสามารถเลือกส่วนของปลา และชนิดของผักให้เลือกและยังมีเมนูพิเศษคือห่อหมกหัวปลาห่อหมกพุงปลาห่อหมกหน้าอกปลาหรือห่อหมกคางปลาลูกค้าที่ทานอาหารรสจัดหรือเผ็ดมากสามารถระบุความเผ็ดได้อีกด้วยคมชัดลึกบันเทิงขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่ประมวลแสงสาธรมารดาของม้าอรนภากฤษฎีมาณที่นี้ด้วย